ยังไม่มีผัวนะเนี่ยอาจารย์
น่ารัก
บ้า
อะไรแกคุยมาตั้งนานเพิ่งรู้มันน่ารักอะ ไอ้ความรู้สึกช้านี่ เรียกเป็นนกเขาใช่ไหม โอ้
เอ๊ะเชื่องไวเว้ย
ไม่ เดี๋ยวมันไม่ได้เชื่องไวอะแกทำอะไรนะพยายามมั่งกำลังจะติดต่อสามีให้
จริงเปล่า
ยังไงล่ะวันนี้มึงไม่พลาดไอ้แกนี่ได้หรอกนะ
คนเนี้ยนะ
เห็นไหมน่ารัก
บ้า
น่า มาตี
เห็นแล้วยังจะมาบอกอีก
ไม่ช่วยไงหรอ
ก็ดูมันสิ
เขาอายอะเขาอายอะ
อายอาย
อาย น่ารัก น่าใคร่
บ้า
แม่ผิวพม่าในตาแขก สวยมีเสน่ห์ กระเด็นเลยไหมน่ะ
มึงอะกระเด็น
อีเวนนี่กูเล่นกับมึงเบาๆนะ สวยบาดตาบาดใจ
จริงหรือเปล่า
แม่สาลี่เมืองสุพรรณ สวยบาดตามาตีหัวแปะ
รู้แล้วว่าตีดังแปะไม่ใช่ตีหัวแปะ
เขาอายเขารักพี่อะ
สวยบริสุทธิ์นะจ๊ะ
สงสัยเป็นลิเกเก่านะพี่นลำจัง
สวยสะอาด
สงสัยจะไปอยู่ไกโปะอะ
สวยเลอะสวยเถอะ
เอาสวยยังไงอ่ะ
สวยไม่คิดหน้าคิดหลัง อีเวนสวยตะเลิดตะเปิดเปิงเลยอีเหี้ย แมงสวยเป็นหย่อมหย่อม
มันสวยไงมัน
สวยไม่บรรยะบรรยังอีควาย แม่
อ๋อ มึงด่าสินั่นเห็นไหมเห็นไหมผัวใหม่มันถีบแล้วเห็นเปล่าเห็น
นี่
การเลยพี่เขาด่าหนู
เปล่า เห็นเปล่า
หึง
หึงอะไรกูไม่เคยเห็นเลี่ยนมุกอะไรเปลี่ยนอะไรเลยเมื่อกี้เล่นอะไรไปบ้างกูรู้เลย
เล่นอะไรไป
มันต้องร้องเพลงคู่กับผู้หญิงใช่ไหม เพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือใช่ไหม
ใช่
มันเล่นไปแล้วใช่ไหม
เล่นแล้ว
เดี๋ยวจะเล่นให้เหมือนเลยดูนะกูเพิ่งมา
เอาละเอาละ
เดี๋ยว
ประกาศร้องเพลงคู่เลย
เอาแบบนี้มีใครบอกแกหรือเปล่าตายาว
อาฮะไม่มีหรอกแต่จะเล่นให้เหมือนเลย
จะเล่นให้เหมือนเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลา
ทำไมอ่ะ
พบกันกับนักร้องเพลงคู่อ่ะ
ทำไม
หนุ่มหล่อสาวสวย
ให้อีเฟิร์นเอามาใหม่ เดี๋
เฮ้ยก็เล่น
ยวจะหาว่าอีเฟิร์นมากระซิบ
ทำไม
ให้อีเฟิร์นออกมาใหม่แบบตอนเมื่อกี้ตอนตุ๊กแกออกจะร้องเพลงคู่
ไม่ต้องแล้วไอ้ออสกูเล่นไปแล้ว
อ้าวว่าทำไมล่ะ
กูเล่นไปแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าฉันก็อยากจะลองเหมือนกันว่าปะโถเอ้ยเขาไปรู้มาได้ยังไงขนาดมันเชื่อยังไงก็ไม่เหมือนมึง
อ่ะ
ตุ๊กแกเพื่อนเชื่อกูแน่นอน
เพื่อนเนี่ย
เพื่อนกันเพื่อนพ่อผม เพื่อนรุ่นพ่อแต่ผมอายุน้อยกว่ามัน
ลืมเกงหาย
โหลเท่าไหร่แล้วกางเกง
มันลืมทั้งถุงเลยทิศ ทั้งเสื้อทั้งกางเกงแขวนอยู่
กูไม่เคยเห็นทำอะไรเป็นประโยชน์กับชาวคณะเลย
โอ้บางครั้งมันก็มีพี่
ก็ผมลืมโทรศัพท์มาด่าผมบนรถ
ด่าเรื่อง
อะไรว่าเป็นหัวหน้าคณะ ลืมโทรศัพท์แล้วมันจะติดต่องานยังไง
ใช่
บางทีรถออกมาหน่อยผมลืมกระเป๋าตังค์อะไรวะกระเป๋าตังค์มันต้องใช้จ่ายทุกวันทุกวันจ่ายค่าตัวลูกน้องทำไมมันลืมวะ
นั่น
มันเป็นหัวหน้าภาษาพ่อเหรอ ด่าผม
นั่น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 และ
แปลเป็นกูนะขี้ลืมอย่างเงี้ยกูไม่อยู่แล้วกูลาออกไปแล้ว
อ้าว โอ้โหมันพูดอย่างเงี้ย
ทำงานอะไรนักหนา
โอ้โห
วันนั้นพอรถตู้ออกมาจากบ้านในปักไอ้ ตุ๊กแกนั่งเฉย
ทำไมลืมรองเท้าลืมกางเกง
เฮ้ยเข้าบ้านกูก่อนเข้าบ้านกูก่อน
จะเอาเข้าไปทำไมไปเอาเสื้อ
กูลืมฟันปลอม
แล้วไปหาดใหญ่กูก็อดกินข้าว
เลว
นี่กางเกงทั้งตัวลืมแล้วทีนี้จะด่าผมอีกไหมครับเมื่อกี้มันร้องเพลงกับผู้หญิงทำท่ายังไงประธานโทษกับประธานอภัยผมไปคุยกับทางฝ่ายรัฐบาลมาเพื่อจะเชียร์กีฬาเอเชียนเกมกีฬาเอเชียนเกมเป็นกีฬาของคนไทยซึ่งจะจัดภายในเดือนธันวาคมนี้
ใช่ อีกไม่เท่าไหร่เอง
ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของพวกเรา
อ๋อ
ท่านผู้มีเกียรติครับเอเชียนเกม4 ปีมีครั้งหนึ่งและประเทศในเอเชียมี43ประเทศ
ใช่ฮะ โอ้โห
ถ้า 4 ปีจัดประเทศหนึ่งอีก200กว่าปีกว่าจะได้กลับมาประเทศไทย
โห
ฉะนั้นในชีวิตนี้เราคงจะได้ดูครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเราจะต้องช่วยเชียร์กันว่าพวกเราก็รักกีฬากันนะครับ
ครับ
เอเชียนเกมปีนี้ครับ เชียร์กันแล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวนักกีฬาที่จะมาร่วมกันในประเทศไทยเนี่ย40 กว่าประเทศให้เขาได้รับความอบอุ่นจากคนไทยเขาให้ได้ลือว่าเราเนี่ยเป็นคนไทยเป็นสยามเมืองยิ้ม
ฮะ
ผมเป็นคณะกรรมการในสมาคมตลกก็ยินดีช่วยใส่เสื้อเอเชียนเกมทุกคนเชียร์เอเชียนเกมทุกคน
ทุกคนเลย และตลกใส่ทุกคณะเลยฮะ
ตลกใส่ทุกคณะขอบคุณ ST วิดีโอครับ
ครับ
ที่
ครับ
ยอมให้โฆษณาเรื่อง เอเชียนเกม พูดไปเดี๋ยวทำให้เหมือนมันเดี๋ยวมันด่าเอา เพลงคู่เพลงคู่ใช่ไหม
เพื่อไม่ให้เสียเวลาพบกันกับ เพลงคู่แกทำให้เหมือนจริงๆนะ
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน จะ
บ้านของพี่ โอ้ ให้กูไปตายเอาดาบหน้า
เดี๋ยว แกจะไปไหนแล้วนี่ สาวนาเกลือ
ไม่ต้องบอกกูก็รู้
รู้ได้ไงอ่ะ
กองเกลือแม่งย้อยเห็นไหม
เล่น
เล่นแบบนี้ป่ะแบบนี้ป่ะ
ใช่ใช่
เหมือนเลยเล่นเหมือนเลย
เล่นหมดเลยกูเคยเล่นกูไงเล่นหมดเลยนะ ทับทางกันแล้วกูจะเกิดเลยเนี่ย
ใครไปบีบอะไรแม่มึงไว้อ่ะ
ยังคิดจะเกิดอีกแล้วแก่ๆอย่างมึงเนี่ย
โอ้โหสวย
นั่น
สวยอย่าสวยเยิ้ม สวยเลอะสวยเถอะ
นั่นนะคำพูดกูทั้งหมดเลยนะ
สวยไม่มีระเบียบวินัย
นะ
ของมึงคนเดียวหรือทั้งตำบลเนี่ยฮะ
เนี่ย กูเคยพูดไว้ทั้งนั้นเลยนะ
หน้าอย่างมึงทำไมยืนริมถนนนะ10 ล้อเสียหลักยังหักหลบเลย
ทำไมไม่ชนล่ะพี่
กลัวหม้อแม่งบุบ
ต่อไปกูหาแดกไม่ได้แล้วกูอยากออกจังเลยคณะเนี้ยอยากจะออกเหลือเกิน อยากจะออก
สาธุ
อ้าว
ทำไมน่ะ
เมื่อกี้มาเล่นอย่างนี้ป่ะ
นั่งอ่ะ
เอ้ยแต่ยาวไม่รู้น่ะ
นั่งอ่ะชิบหายแต่ยาว แกจะเอาไงอะข้าเนี่ย
เพิ่งมาจากทำเนียบรัฐบาล
เอากูไปเล่นหมดเลย
เอาแบบนี้เดี๋ยวจะหาอย่างงู้นเงี้ยตุ๊กแก
ทำไม
มีอย่างเดียวที่แต่ยาวไม่รู้ เต้น
โอเค
ดนตรีขึ้นเอ้า
เออ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ชะ <laughs> นี่ แกขายกี่หน้ากันนี่แต่ยาวเขาเต้นไปแล้วข้างหลังอ่ะพอเพลงขึ้นเนี่ยเดี๋ยวต้องมีอย่างนี้ใช่ไหมต้องมี เขาเต้นไปแล้ว
ไม่ต้องหาแดกกันมุกกูทุกมุก
มันยังไม่หมดปะโถ
โอเคดนตรี
เต็มที่ไปเลย
ชกกับลีลาท่าใหม่ของตุ๊กแก มีอย่างนี้ด้วยเหรอ บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากได้เจ้ามาเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่เธอแก
โอ้ยไอ้ชิบหาย โอ้ยตอนแรกมึงจะทำมาเกือบแล้ว
โอ้ เขาเกือบตามแกไม่ทันแล้ว
โอ้โห
เสือกย้อนกลับมาทำท่านี้แต่ยาวทำไปแล้ว
โอ้ยตามกูชิบหายไปวัดเลยเนี่ย
ยังไม่หมดเอาอีกแม่
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากได้เจ้ามาเป็นคนช่วยหุงพ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง
อ้าว
เองของงานนางนุ่งทุกวันพี่ยุ่งขาดคนปลอบ คุณแม่โอ้โหไอ้ลงมาแล้วเว้ย มาเป็นสะใภ้ คุณพ่อแต่ก็โอเคอยากให้หลานกวยเปฝากพี่เอาแล้ว
กูอยากจะผูกคอตาย
นี่เขาทำตั้งแต่ข้างบนแล้วแกไม่รู้หรอกคนดูก็เห็นกันหมด
โอ้โห
โดดลงมาแล้วต้องหันหน้าแล้วหันหลังให้เวทีแล้วทำเงี้ยฝึกฝึกฝึก
ทำอีกแล้วไม่มีมุกใหม่อะไรมาเลยเหรอ
สเต็ปใหม่ๆไม่มีเลยเหรออาจารย์
มาเนี่ยจะไปไหน
ไอ้เฟิร์นช่วยขึ้นมาที่เฟิร์นดึงขึ้นมา
ขึ้นมา
ให้ผัวเมียเขาดึงกันขึ้นมาเอง
เจอลูกเด็ดเจอลูกเด็ดกู
มีลูกเด็ดอีกอ่ะ
มึงดูไม้ตายกู
ดนตรี
ปล่อยให้เด็กผมมีลูกเด็ด
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากได้เจ้ามาเป็นคนช่วยหุงพ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง
เดี๋
เป็นอะไร
ยวโอ้โหเมื่อยบรรลัยไว้ป่วงเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยแม่งหันมา
นี่แล้วพื้นเขาสะอาดสะอาดไปนอนกลิ้งอยู่นั่นน่ะ
แต่ยาว โอ้โหแก
มัว
เดี๋ยวแกเขินมันหมูถูกเชือดนะ
อะไรวะเต้นแค่นี้ขำกิ้งเลย
เฮ้ยเดี๋ยว มึงเต้นไปเลยสเต็ปใหม่ๆก็ดักไม่ได้อยู่แล้วมัน
กูอยากจะรู้นะว่าจะดักกูยังไง
เอ้ยมันตะกี้ขนาดนี้ยังขำมึงกิ้งเลยโธ่
เดี๋ยวถ้ากิ้งใหม่กูจะกระทืบให้ตายคาตีนเลยเดี๋ยว
ดนตรี
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากได้เจ้ามาเป็นคนช่วยหุงพ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่งเอาแล้วพี่เองก็งานทางทุ่งทุกวันพี่ยุ่งขาดคนปลอบจ้า
อะไร
นี่เขาหงายไปแล้ว
ออกก็สเต็ปกูอะ
หงายอีกหนูชอบหงาย
อ่ะเอาหงายต่อหงายต่อ
มึงเหนื่อยอะเนี่ย มึงเหนื่อยอะเนี่ย
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากได้เจ้ามาเป็นคนช่วยหุงพ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่า
อีควาย เต้นอย่างงัวอย่างควาย
ทำไมอ่ะ
เนี่ยมันต้องด่าอย่างนี้นะ
โอ้โห นั่นแล้วกูจะเล่นอะไรอะน่ะ มึงดูไม้ตายกู
อะไรจะตายแล้วเหรอ
นี่เขาเป็นตลกคนแรกในประเทศไทยปีนี้ที่ซื้อบ้าน
ทำไมฮะ
ราคาเท่าไหร่พี่
คนนี้เหรอ
ซื้อ
1.5 ล้าน
โอ้โห
รับ ใครกระซิบมาว่าศาลพระภูมิ
ทาวน์เฮาส์ เป็นบ้านทาวน์เฮาส์ไง
ซื้อบ้านจริงๆบ้านเดียว100 ตารางวา
โอ้โหเนื้อที่กว้างเนี่ย
จะเห็นว่าตลกของเอทีวิดีโอนี่มีเงินทุกคน
เฉียบขาดด้วยตุ๊กแกเว้ย
แต่เขาเป็นคนแรกซื้อบ้าน100 ตารางวา1,300,000 บาท
ไม่แพงด้วยโอ้โห
ดาวเงินสดๆครับ300,000
ดาว300,000แล้วพี่รู้ได้ไงอ่ะ
ก็ผมไม่เป็นคนประกันให้เขา
อ๋อเป็นคนค้ำให้เขา
เป็นคนค้ำให้เขา
แล้ว
ไปถึงไอ้พนักงานสวยด้วยพนักงานขายบ้านมันก็หน้าตาดีๆนะ
ฮะ
คุณอาจะเอาบ้านหลังไหนคะ
ถามตุ๊กแกเลยเหรอ
ไม่เอา
นี่แล้วว่าไง
คุณพี่จะเอาบ้านหลังไหน
แล้วตุ๊กแกว่าไง ไอ้ยิ้ม
หลังเนี้ยหลังมุม
<laughs> พอเรียกพี่ยิ้มเงี้ยั
หล งมุม ซอย9
โอ้โหหลังมุมซอย9
เอาไว้เป็นเรือนหอ
โอ้โห
เกิดเหมาะใจใครก็จะได้เอาเป็นเจ้าสาว
<laughs> เฉียบขาดด้วย
คนขายสวยหน้าตาดีก็ดาราหนัง คุณพี่จะดาวเท่าไหร่คะ
ตุ๊กแกว่าไง
300,000
300,000
ควักเงินสดๆเลยปึกละ130,000ปึก
โอ้โห
วางไว้หน้าบนโต๊ะเลย
วางบนโต๊ะ
นี่เงินสดหนู โอ้โห คุณพี่มีเงินสดมาวางดาวเชียวเหรอคะ
โอ้โหพนัก
เล็กน้อยน้อง
แน่คนรวยคนรวย
ถ้าใครได้เป็นเจ้าสาวได้เป็นภรรยาพี่คงจะมีความสุขไม่น้อย
เฉียบขาดจริงๆ
นั่งอมยิ้มอยู่นั่นเองผักไปอ่ะหนูดาว300,000แล้วคุณพี่จะทำสัญญากี่ปีละคะ
ตุ๊กแกว่าไง
15 ปีนะหนู
อ๋อแล้วฟ้าสมุทรออกมาเปิดทำสัญญา
อีกคนขายผักเงิน300,000คืนให้ทุกแกเลย
เอ้าทำไมคืนล่ะพี่
สภาพพี่อยู่ไม่ถึง15 ปีแล้วค่ะ หนูขี้เกียจทำสัญญาต่อ
อีเวนเลยลูกฉันก็ส่งต่อได้นะ
มันคิดไม่ถึงผัวใหม่เมียมันยังส่งต่อได้นะพี่
โอ้โห
นี่มีบ้านจริงๆหรือเปล่า
มีจริงๆมีรถด้วย
โอ้โห จะรวยขนาดนั้นเชียวเหรอ
เออ
ตุ๊กแกมีรถเหรอ
ทำไมผม
ระดับไหนมีรถ
ปะโท
อย่างดีก็รถเก๋งธรรมดาแก
สปอร์ตเว้ยสปอร์ตรถนำเข้าเว้ย
ตุ๊กแกนี่นะขับรถสปอร์ต
เออ
รถนำเข้านี่ถ้ารุ่นใหม่ๆนี่นิยมกันนี่พวงมาลัยจะอยู่อะไรข้างซ้ายนะพี่
อันนี้พวงมาลัยท้าย
รุ่นเขาเนี่ยเหรอ
เออสั่งทำเว้ยสีทองลายกระหนกเว้ย
โอ้โหสีทองโอ้โหวัยรุ่นสีบอลทองนะพี่และอย่างรถสปอร์ตอย่างนี้
นี่ยางขนาดนี้
ซีรีส์เตี้ย40 สงสัยหน้ายาง205ขอบ18นั่นน่ะชุดหนึ่งเป็นแสนๆนั่นน่ะ
เออ มี ไม่กี่คันแล้วในประเทศไทยอ่ะ
โอ้โหรวยจริงนะมิน่าถึงซื้อบ้านได้
อ้าวรวยอ่ะ
แล้วรถอย่างนี้หรูๆงี้จะขับต้องขับเองไหม
มีคนขับสิบ้า
โอ้มีโชเฟอร์นะ
รถสปอร์ตนี่ไม่ขับเองต้องมีคนขับให้
มีคนขับ
โอ้โห
แล้วตัวเขานี่
นั่งสบาย
นั่งแบบไหนฮะ
นั่งยังไง
นั่งคล้ายๆนอน
โอ้โห
นี่แบบเฟอร์รารี่ไงนี่นั่งงี้รถเตี้ยๆโหลดๆนะ
โอ้ยไม่เมื่อย
รถอย่างพวกมึงอย่างมากกตีทะเบียนกท
เอาแน่นอนรุ่นใหม่
ไอ้ควายไอ้บ้านนอกไอ้คนจน
อ้าวแล้วคนรวยอย่างเขาล่ะกทอะไร
เอาแล้ว
ไม่ต้องใช้กทเว้ยระดับมหาเศรษฐีบิ๊กเสียเว้ยเส้นใหญ่
ไม่ใช้กท แล้วเขาใช้อะไรพี่
ถ่ายรูปขยายเต็มหน้าเลย ให้คนเดินถือนำไป
อ้าวแล้วเขาจะรู้หรือเป็นเจ้าของรถอ่ะ
อ้าวก่อนเลยเห็นรูปเขาก็รู้แล้วรถคันไหนคันไหน
โอ้โห
รวย
โอ้โหแล้วรวยขนาดนี้บ้านช่องหอเป็นไงอะพี่
ประธานโทษอย่าว่าอย่างนั้นนี้ความรวยเขาบ้านเขาส่งสเปน
ทรงสเปนมัน
มันเป็นยังไงทรงสเปน
เอาที่มีป่องฟันสูงๆอ่ะ
โอ
อ๋อที่เค้ยเห็นในปฏิทินบางทีมีอ่ะไอ้ที่เวลาคริสต์มาสแล้วจะมีไอ้ซานตาคลอสหย่อนอะไรลงมาใช่ไหม
ชิงกาเบลชิงกาเบล
เจลเบลอ๋อหูบ้านทรงสเปน
เขาเคยไปอยู่นอกมาเขาต้องอยู่บ้านแบบนั้น
นี่เอาอย่างนี้มันไอ้ปองนี่มันเป็นเตาผิงหรือเปล่า
เตาผิง
โอ้โหเป็นอาจารย์เป็นคนขี้หนาวเหรอ โอ้โหต้องมีเตาผิงวะเฮ้ย
แล้วคนรวย
คนรวยระดับเขาเนี่ยมาถึงบ้านไม่ใช่คนจนๆอย่างพวกมึง
มันไงอ่ะ
อ้าวทำไง
ขับรถปั๊บ
ฮะ
อ่ะ
จะเข้าบ้านนอนเลยใช่ที่
เอ้า
อ้าว
ใครจะรู้ว่าเศรษฐีมาแล้วความร่ำรวยต้องอวดกัน
แล้ว
แล้วจะทำยังไงอ่ะ
อวดยังไง
ขับรถวนบ้าน3 รอบ
จะวนทำไมล่ะพี่
อ้าวเขาไม่ใช่หนีหนี้อย่างพวกมึงนี่จะได้รีบเข้าบ้าน
โอ้คนรวยนี่จะจอดทั้งทีต้องมีวน3 รอบ
ให้ชาวบ้านรู้ว่าเศรษฐีกลับมาเยือนท้องถิ่นแล้วเว้ย
โอ้โห แล้วถ้าเกิดครบ3 รอบเสร็จจอดเสร็จ
จะจอดหน้าบ้าน
จอดหน้าบ้านก้าวขึ้นบ้านเลย
เศรษฐีจะเขากะเดินได้เหรอ
เอ้า
เดี๋ยวฝุ่นเปื้อนเท้าจะทำไง
โอ้โหแล้วทำยังไงอ่ะ
ข้าทาสบริวารญาติพี่น้องก็มาช่วยกันอุ้มร่างเขาขึ้นไป
โอ้โหไม่โดนฝุ่นเลยทั้ง
ไม่มีให้เดิน
เท้าไม่ต้องแตะดินเลยจาน
แล้วพอลาขึ้นไปเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างผมเนี่ยแบบ
จะไปหาเขา
ว่า
ประทานโทษถ้าจะยืมเงินใช่ไหม
อยากจะยืมพี่
ถ้าใส่สีเหลืองไปก็ไม่ต้องเอาเลย
เอ้ามันเป็นไงล่ะ
ต้องใส่สีนี้
สีแบบนี้
เขาชอบคนทึบๆทึมๆ
โอ้
แล้วจะไปทำตีหน้าทะลึ่งไม่ได้นะ
อ้าวเลยตี
ต้องทำสำรวมหน้าเศร้าไปเราจนกับเขานี่
อ๋อจะไปอาศัยเขา
ใช่
อ๋ออย่างนี้แบบว่าบีบน้ำตาร้องไห้
โอ้โห จะเอาเงินเท่าไหร่บอก
โอ้โห
เหรอ โอ้ไม่ต้องเอ่ยปากเลยเหรอ
จะยืมเงินหรือไม่จะได้หรือไม่ไอ้น้องคุยกันทีหลัง
งาน
ใครมาเยี่ยมบ้านเขามีของชำร่วยติดมือกลับบ้านทุกคน
ว้ายโอ้ยมัน
โอ้โห อะไรกันขนาดนั้นและ
อะไร
ไอ้ของชำร่วยที่พี่ว่าเนี่ยมันประเภทอะไร
อย่างนั้นก็มียาดมพลหลอดนึงแล้ววะ
โอ้โหเป็นอันว่าคนไปเยี่ยมกันเยอะเผื่อรอคุยแล้วแม่ไม่ได้เป็นลมจับและดมก่อน
ถูกต้อง
นี่รวยจริงๆ
แม่แล้ว
แม่
ก่อนจะนอนเนี่ยเด็กเล็กจะมาเล่นเกลียวกาวกาวไม่ได้เศรษฐีจะหลับ
อ้าวแล้วทำไงอะพี่
ก็เอาใส่เศษตังโปรให้เด็กแย่งกันไปก่อน
โอ้โหมิ
มึงได้สตางค์แล้วมึงก็ไปซื้อหนมตลาดไม่ต้องมาเจียวเจ้าแถวนี้
โอ้โห
ใจบุญด้วยนะโอ้โห
ความรวยขนาดนั้นเชียวเหรอ
ก่อนจะเข้านอนเนี่ย
แม่
ผู้เด็กเงียบไปแล้วใช่ไหม
เด็กเงียบแล้ว
ไอ้ผู้ใหญ่เนี่ยสำคัญเดี๋ยวผู้ใหญ่จะมารำคาญอีก
เอ้าผู้ใหญ่จะมารำคาญไงอ่ะ
เขาจะมาทะเลาะกันมากินเหล้าแถวที่นอน เศรษฐี
อ้าวแล้วทำไงอะพี่
ก็จุดพลุบอกทั้งตำบลเลยบุ้มบุ้มบุ้มกูจะนอนแล้วนะโว้ยห้ามใครมารบกวน
ดี
โอ้โหความรวยนี่ต้องจุดธูปผู้บอกเลย
ใช่
โอ้โห
แม่ทำยังไงอยากจะได้รวยอย่างเขามั่งเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวต่อไปไม่นานมันก็ได้รวยอย่างเขา
โอ้ย
คนอะไรรวยชิบหายไว้บอดเลยเว้ย
บ้านเขามีบันได3 ทาง
ว้าหู
ความรวยขึ้นข้างหน้าลง2 ข้าง
โอ้โห
ว้าโอ้โหอาจารย์
โอ้ยนี่คนไปเยี่ยมกันเดินสวนไม่ได้เลย
ไม่ได้เดี๋ยวไปชนกันตายหาว่าไง
ตายห่าแล้วเว้ย
อยากจะมีบ้านอย่างนี้มั่งเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่นานได้มี
โอ้
พยายามเข้าไว้เถอะ
แล้วถ้า
ก่อนจะเข้านอนนี่นะ
ฮะ
เขาจะต้องมีการชำระล้างร่างกาย
อ๋อไปถึงอาบน้ำเลย
โอ้ยคนรวยไม่โดนฝุ่นไม่ต้องอาบน้ำ
อ้าวแล้วทำยังไง
เขาไม่ใช่งานหนักงานหนักอย่างพวกมึงนี่เขาไม่ใช่กับไอ้บอ
อ๋ออย่างผม มีเหงื่อต้องอาบ
ก็อาบของเขาแค่ล้างหน้าก็พอ
อ๋อเดินเข้าไปเปิดน้ำในก๊อกในครัวล้าง
เดี๋ยวก็สิวแดกหน้า เอาน้ำบริสุทธิ์ล้าง
อ๋อน้ำแร่นอง
ไม่ใช่
อ้าวแล้วน้ำอะไรอ่ะ
น้ำมะพร้าว
โอ้โหธรรมชาติกันสะอาดสดสด
ประทานโทษแล้วเนื้อไม่กินด้วยนะครับ
โอ้โห
อ้าวแล้วไปทำอะไรนั่นน่ะ
เศรษฐีเขาก็ทิ้งดิ
โอ้โหถ้าเป็นบ้านเราทำแกงแล้วน่ะ
แม่ขันกะทินะหัวบานไปเชียวนน
เมื่อไหร่จะมีโอกาสได้ใช้น้ำมะพร้าวกับเขามั่งวะ
ไม่นานไม่นานไม่ถึง70 ปีแล้วพวกมึงอะ
แน่นอน
แล้วเผาตอนกี่โมง
ชิบหาย
ฮะ เผาหลอกก่อนมั้ง
เดี๋ยวจะร้องเพลงทั้งเพลงดีกว่า
กูตายทั้งเรื่อง ม้วนนี้วิดีโอของเอฟทีขึ้นได้เลยนะครับ
วันตายตุ๊กแก
เอฟแกทำไมรู้อีกแต่ยาว
ไม่มีตุ๊กแกแย่เสียงอาตุ๊กแกลาตาย
คนรวยอะนะ อ่ะ
ไอ้นั่นจำมั่มได้ปะ
เดี๋
กูเริ่มจะจำมั่มอ่ะ
ยวร้องเพลงสักเพลง
เพลง
อ่ะโอเค
ตุ๊กแกกูร้องเอง
อ่ะดนตรี
อยากจะร้อง
อะไร
เพลงใหม่ไม่เคยมีใครได้ยิน
แม่เพลงใหม่เอี่ยมไม่มีใครได้ยินด้วย
แล้วตุ๊กแกเองไม่ได้ไปต่อดนตรีอะไรฉันไม่รู้แกจะร้องได้เหรอ
อะไรดนตรีนี่แค่แต่แบบโดเลเลโดเลเนี่ยแค่นี้รู้แล้ว
เหรอ อ่ะลองสิลองดู
จำมา
แต่จริงนะ
โอ้โห ใหม่เนาะ
ที่ผายจะโชว์เฮียแล้วก็เล่น
อาจารย์ไอเพลงนี้มันเป็นไงถ้าไม่โยนนี่มันจะตายเหรอ
สไตล์กูเรียนแบบพนมนพพร
เอ้ย
นี่เพลงชายเมืองสิงห์
ชายเมืองสิงห์ร้อง
แกมาเรียนแบบทำหาอะไรเล่า
เอาใหม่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 
โอ้โห
เปลี่ยนใหม่ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเอาใจช่วยนะ
เปลี่ยนนะ โอเคเปลี่ยนใหม่ไว้ เฮ้ย
นี่ร้องได้ยังไม่ลูกทุ่งน่ะ
ทุกแนวทุกเพลง
ลูกทุ่ง
ได้
ลูกกรุง
ได้
สตริง
ได้
ฝรั่ง
ได้
เยอรมัน
ได้
บราซิล
ได้เสีย3-0
ไม่ตอนแรกมันได้มาหน่อยแต่มันมาเสียเยอะไง
เอาไม้มาวางใครจับไม้ก่อนคนนั้นร้องคนไหนร้องดีเอาไป 4,000
โอ้โหแล้วถ้าเกิดร้องไม่ดีอะพี่
โดนจับแหกตูดเอาพี่ปนโรย
มันจะแสบไปตรงเนี้ย
เกรียงไกรกรุงสยาม
ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะครองโสดความสาวให้หนาวใจเว้ย
แค่นั้นยังไม่พอพบกับนักร้องหนุ่มรูปหล่อสอนเพชรสอนสุพรรณ
มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเขามีงานแต่งกัน
พบกับนักร้องสาวหุ่นดียุ้ยญาติเยอะ
พกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยออกมาแค่นี้พกเมียมาด้วย
พบกับนักร้องขวัญใจวัยรุ่นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังผู้ดังมาจากเพลงสมศรี1992พบกับสังทองสีใส
ตาย
จับไมค์แล้วต้องร้อง
เขาตายแล้ว
แล้วก็เขาประกาศแล้วแกร้องจับไมค์ทำไมเรา
แม้เป็นทีมนะไม้ตีหัวยังเหลืองดำเลยไหม
เขาตายไป
ร้องเรื่องมากนัก
นึกว่าลิฟต์ก็ออยซะอีก
มึงรู้จักแต่ ขุนแผนถนอมก็พอแล้ว
ฉันร้องได้แล้วกัน
อะไรร้อง
ดูไม่ดูดูไม่ดู
นี่มึงนะไม่น่าดูเลยล่ะ
อาจารย์จะร้องเพลงนี้แกต้องเต้นแล้วฉันร้องอ่ะดูไม่ดูดูไม่ดูดูไปที่เมน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แค่นั้นยังไม่พอพบกับ กุ้งสุธิราชวงศ์เทวัน
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอได้ไหมเรา หากเธอหัวใจยังว่าง
พบกับดาวค้างฟ้าชายธงทรงพล
ช่างเถอะคนงามขอปล่อยตามวาสนา
นักร้องสาวอาภาพรนครสวรรค์
เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ ต่อยยังหรอกก็
พบกับลูกทุ่งเลือดฝรั่ง สอนคีรีศรีประจวบ
ตาย เขาตายอ่ะ
จับแล้วร้อง
หายตัวเป็นๆไม่เคยเอาให้กูร้องเลย ขอตัวเป็นๆน่ะ
ยอดรักสลักใจ
ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อยป่านนี้คงคอยเหงาหงอยใจลอยคอยหา น้องจงเข้าใจ
แค่นั้นยังไม่พอจะบอกเสรีลูกสว่าง
ฝัน หาย
ขวานหรือฝัน
ฝัน ว่างจากงานวานไทยจะลอยมาลายใบข้าวห้อยคอเท้า
แม่เสียงหวานเหลือ พอกับศิรินทานิยากร
จะ
แน่เลยพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน
พบกับลูกทุ่งนักธุรกิจมีธุรกิจนับพันล้านเป็นธุรกิจที่โด่งดังมากเขาชื่อเสียงโด่งดังมากเมื่อก่อนทำธุรกิจเดี๋ยวนี้เขาจะมาร้องเพลงแล้วบุญเลี้ยง
ว้าย ตะเลี้ยงร้องเพลงหาอะไรเรา มีแต่มายืนด่าตลก ตะเลี้ยงเขา เดี๋ยวว่าข้าตะเลี้ยงห้อยคอหัวลงมาอีก
วันนั้นเล่นอย่างเงี้ยทีแล้วไอ้เหี้ย
ทำไม
ไฟดับพรึบ
ดับเรื่องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเขาขาวเดินแล้วก็มาเดินวันนั้นที่วิลล่าเงี้ย เล่น พอไฟดับปุ๊บเห็นขาวนวลนวลนวลขึ้นมา
โอ้ยแล้ว
ลอยมาถึง
ถึงไว้ไหน
กูมาจับไหล่
โอ้ยใครอะพี่ตาเลี้ยงเหรอ
นักร้อง
มันมาทวงค่าแฟกหรือเปล่า
ท่านผู้มีเกียรติครับเดี๋ยวจะได้พบตลกอีกหลายคณะในการบันทึกวิดีโอวันนี้แต่ว่าวันนี้ยาวอยุธยา
ทำไม
จากลากันก่อนครบเวลาที่จะแสดงแล้ว
ครับ
ก็ขอบคุณบรรดาท่านผู้มีเกียรติที่ นั่งดูวิดีโอแล้วก็ซื้อวิดีโอของ ST ไป
ครับ
ดูได้ทั้งครอบครัวเพราะว่าเราจะเอาของที่ไม่หยาบมาเล่นให้ท่านดูอย่าลืมว่าเราชาวไทยร่วมใจเชียร์เอเชียนเกม
เช่นเกม
เอเชียนเกมครั้งสุดท้ายในชีวิตของพวกเรานะครับท่านผู้มีเกียรติครับเดือนธันวานี้จะถึงแล้วให้ความสะดวกกับนักท่องเที่ยวให้ความเป็นกันเองกับนักกีฬาแล้วเขาจะได้ไปลือว่าประเทศไทยน่ามา
ฮะ
เศรษฐกิจจะยังไงก็แล้วแต่ประเทศไทยยังไงก็แล้วแต่แต่ต้องทำให้เอเชียนเกม เกิดขึ้นให้ได้ในประเทศไทยในครั้งนี้
ครับ
และขอฝาก ST วิดีโอพระราม 9 พลาซ่าโดยคุณสมยศสุทางกูลมี2สาขาสาขาที่1อยู่สี่แยกรามคำแหงถนนพระราม 9อยู่ที่ถนนพระราม 3ครับก็อย่าลืมนะครับมีอาการปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบาย
และ สาขาที่สอง ครับ เดี๋ยวก่อน
จะไข้จับสั่นกินไม่ได้นอนไม่หลับอย่าลืมหาซื้อยากินกันเราเองนะครับ
<laughs> แกไม่มีมาแจกหรอกเหรอ
ก็บอกก็จะปล่อยให้ป่วย
อ๋อ
ใครลุกไปเยี่ยวขอให้โดนหวยกิน
โอ้โห
ขอให้
นั่งนั่ง
นั่งเลย
แม่ทันฟันจริงๆเหมือนกัน
ขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ